เปิดแป๊บปึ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 ๊บโอเค โอ้โห ตัวสลกเลยครับ แอบก่อนครับแอบก่อนครับ แล้วเหมือนจะเจอครับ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  เหมือนจะเจอครับ อุ้ยโอ้ยแล้วหนืดครับติดหนืดครับติดหนืดครับติดหนืดเสียไม้เลยป่ะครับอุ้ย พับไม้ไม่ทันครับโอ้โห restart เอาแล้วมีเพื่อนจะมาพับไม้ใส่ทันไหมไม่ได้ครับโอ้โห เอาแล้วครับได้เร็วเลยครับ โอ้โห แม่นเหลือเกินครับช็อตนี้เห็นครับรอยเท้าออกขวาไปแล้วครับ หาครับหาครับ มีปั่นครับมีปั่นอยู่ครับแล้วมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆครับ โอ้โหแล้วเพื่อนเห็นลูนครับ เพื่อนเห็นลูนครับ มาครับมาครับมาครับโอ้โหเหมือนจะเอาตายเลยครับคนแรกเอาแล้วช่วยแล้วครับ ช่วยแล้วครับมีคนช่วยแล้วครับแล้ว โอ้โหแล้วโดนเองเลยครับเอาแล้วครับ เอาแล้วจะไล่ต่อไหมครับ แล้วไล่ต่อครับยาวๆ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 ครับแล้วลูนพังไปแล้วครับ ไล่ต่อยาวๆครับแน่นอนครับอย่างนี้แล้วพับ save ครับ พับ save ครับ เอาแล้วครับ โอ้โห แล้วเหมือน อุ้ยแล้วจะโดนหลอกไฟป่ะครับโดนหลอกไฟไหมครับโดนไหมครับโดนไหมครับโดนหลอกไฟไหมครับช็อตนี้ โดนหลอกไฟไหมครับแล้ว moonwalk หลบมาช็อตนี้ยังไงครับเขย่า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 ครับ เอาแล้วเขย่าไม่เสร็จครับเอาแล้ว อีกคนนึงมีฮิวขึ้นมาครับ แล้ว ปาดักยังไงครับช็อตนี้ ปาดักยังไงครับเล่นได้ครับเล่นได้ครับนี่ยังเล่นได้ครับน่าจะต้อง save หรือเปล่าครับ เอาแล้วปาไปดักครับยังไงครับเอา โอ้โห แล้วพับ save ครับ ยืนรอครับเอาแล้วครับมีครับมีกระทืบไม้ครับ แล้วเหมือนจะปาไต่ดักไว้ครับเอาแล้ว รอบแบบนี้จะเล่นไหวไหมครับ แล้วมันเห็นตัวครับแล้วหนืดเหลือเกินอุ้ยแล้วกดตายยากเอาแล้วครับ รู้แล้วครับว่ามีตายยากคนนี้ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ แล้วเหมือนขวดจะหมดหรือเปล่าครับ เสร็จไป2เครื่องนี่ขนาดได้เร็วนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วเขาจะข้ามหน้าต่างได้ครับ โอ้โห ยาวๆครับแมทเทพยาวๆครับ แล้วพับ save ครับพับ save ครับ พับ save ครับ เอาหู ไม้สวยเหลือเกินครับ มาเป็นรอบแมททึบครับพังไม้ครับ โอ้โหไม้มันสวยมากครับ เอาแล้วครับ restart ได้เร็วก็จริงครับ3เครื่องแล้วครับโอ้โหเครื่องที่4กำลังจะเสร็จทุกคน ปั่นอะไรขนาดนี้ครับโอ้โหมันเร็วเหลือเกินครับปั่นเร็วมากครับเอ้าแล้วเพื่อนมาบล็อกได้ครับโอ้โห เตะไปได้1จังหวะเครื่องที่4เสร็จแล้วทุกคน โอ้โหปั่นเร็วจัดๆ โอ้ แล้วโดนหลอกโดดครับช็อตนี้โอ้โหแย่แล้วครับ แย่แล้วครับ ตีไม่โดนอีกครับโอ้โห บันเทิงแล้ว บันเทิงแล้วครับโอ้โหกดดันครับ ได้สักทีครับ เครื่องสุดท้ายที่กำลังจะเสร็จครับ โอ้โหปั่นเร็วจัดๆเลยครับเกมนี้ โอ้โหแล้วจะลง basement เครื่องเสร็จแล้วด้วยครับโอ้โห งามไส้แล้วครับ งามไส้แล้วครับ แล้วฮิวกันจนเสร็จครับเอาแล้วครับ จะมีคนมาช่วยไหมครับเหมือนมีคนเนียนรออยู่ครับเหมือนมีคนเนียนรออยู่ จะช่วยไหมครับ อาเชอร์เราอยู่ใกล้ๆครับรอจะลงครับรอจะลงครับ ถ้าอาเชอร์ลงได้นี่ผมว่าโอกาสรอด3ก็ยังมีครับ โอกาสรอด3ยังมีครับ แต่เขาน่าจะเอาตายหรือเปล่าครับ โอ้โห คือปั่นไวมากๆครับปั่นไวมากๆอ้าวแล้วลงได้ครับอาเชอร์ลงได้ครับโอ้โห โอ้โห แล้วดูครับมี Borrowed Time ครับโอ้โหอีกคนนึงจะ ยังไงครับ ต้องเอาอาเชอร์หรือเปล่าครับจังหวะนี้ ต้องเอาอาเชอร์ครับโอ้โหไปเอาคนนี้ ไม่ทันแล้วครับ โอ้โหคือจังหวะเมื่อกี้ต้องเอาคนมาช่วยครับโอ้โหรอด4ครับ งานหนักของเซอร์ล้มไม่พักแล้วครับ โอ้โหคือได้ไม้ดีครับไม้สวย สุดๆครับ งานเข้าล้มไม่พักแล้วครับโอ้โห ปึ๊บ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  โอ้โห
ดุ้งโต้ของพี่สู้พี่สู้ครับเฟฟ
ไอแดงลูกพ่อเลยครับงานนี้ จะรอด ยังไงครับเนี่ย ขอบคุณ50 บิตกับปิกกี้ แล้วเจอเลยครับเจอกูลี่ครับ กูเอาแล้วครับไอแดงออกโลงครับไอแดงออกโลงครับไอแดงออกโลงครับไอแดงโดนโดดเกาะไปแล้วครับ
กูรี่ของพี่สู้พี่สู้นะครับแบบ
แต่ขอบคุณ50 บิตครับไม่เอาครับทิ้งครับเกาะละทิ้งครับเกาะละทิ้งครับ เกาะละทิ้งครับเอาแล้วครับ เอาแล้ว ขอบคุณ50 บิตครับ
กูรี่ของพี่จิ๊กกี้สู้สู้ครับแบบ
เอาแล้วกลับมาครับกลับมาครับแล้วตัวเองเจ็บอยู่ทีมด้วยครับกูลี่ แล้วมีครับพระมหาเทวีเจ้าครับอ้าวโดนฟรีหนึ่งทีหรือเปล่าครับเนี่ย โดนฟรีหนึ่งทีแล้วไม่โดนครับไม่โดนครับ
ไอเอ๋อเด็กสุพรรณเต็มที่นะครับเฟฟ
ขอบคุณ50 บิตครับโอ้โหน่าจะโดนทีมหรือเปล่าครับตอนนี้ พับครับเอาละครับย่อครับย่อครับย่อไต่ครับไอแดงออกโลงครับ
สู้สู้นะน้องกูรี่คนน่ารักของพี่
มาครับ ไอแดงมาครับไอแดงออกโลงครับ ไอแดงออกโลงครับเอา เกาะไปแล้วครับ เกาะไปแล้วครับนึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้เสียงไม้เต็มๆแล้วเหมือนจะฮิวแล้วครับเริ่มฮิวให้กูลี่แล้วครับอ้าว ยังไงครับจังหวะนี้ ฮัลโหลโบ แล้วเห็นใครหรือเปล่าครับรอยเท้ามาในแมทเทพแต่หายครับไม่เอาครับทิ้งครับทิ้งครับมาที่เครื่องครับ ทิ้งมาที่เครื่องครับแล้วเดินไล่ต่อครับ ไปดูคนแล้วเอาลูกออกไปแล้วครับ แล้วเห็นครับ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 เห็นเกาะไปแล้วครับเอาแล้วครับ
ออริไก่ไปนอนค่ะ
เอาแล้วครับขอบคุณ50 บิตครับ โอ้โห แล้วเจอตัวครับเล่นได้ไหมครับช็อตนี้ยังเล่นได้ไหมครับวนอีกรอบหนึ่งเอาแล้วครับ
กูรี่น่ารักคึกคักเวลาลงเล่นกูรี่ใจเย็นใจเย็นเวลาลงเล่นน่ารักแนวรัก
ยังไงครับ ไม่ได้ 1,000 ครับไม่ได้ 1,000 ครับ ยังได้อยู่ครับทูออริจินอล ทูออริจิไก่ ได้แมทเทปเล่นครับเอาละครับเสร็จไปแล้ว1เครื่องครับ เสร็จไปแล้ว1เครื่องครับ เอาแล้วเขาจะดักแล้วเอาลูกกลับไปแล้วครับเอาลูกกลับไปแล้วครับจะโดนไหมครับช็อตนี้
ล้มไม่พักถ้าสู้สู้กำลังใจอายุตรงนี้ค่ะ
จะโดนไหมครับช็อตนี้ มาครับมาครับ มาครับเอายังได้อยู่ครับน่าจะปล่อยไอ้แดงครับช็อตนี้ปล่อยแน่ครับปล่อยแล้วครับไปครับ ไปครับ ยังไงครับหาตัวครับหาตัวครับวิ่งให้ไกลครับ save ตัวเองครับวิ่งให้ไกลครับวิ่งให้ไกลครับวิ่งให้ไกลครับหาครับหาครับต้นไม้ช่วยได้ครับต้นไม้ช่วยได้ครับเอาละครับ เอาละครับยังไงครับจะวิ่งกลับไปหาตัวแม่หรือเปล่าครับวิ่งกลับครับ ที่เหลือปั่นครับต้องรีบปั่นครับเอา โอ้โหยังไม่ได้เหมือนกันเสร็จไปแล้ว2เครื่องเอาละครับนั่นน่าจะ ไปให้ไกล basement ครับ น่าจะล้มแล้วครับ ได้ไป2เครื่องแล้วครับแล้วปั่น3ครับลุมปั่น3ครับ มีวิ่งฉีกออกไป1คนครับ ไม่ครับปั่นครับปั่นครับ แล้ววิ่งฉีกแล้วครับเหมือนจะวิ่งฉีกครับเดินไปที่ถูกเครื่องครับเดินไปถูกเครื่องครับ แล้วเจอครับไม่เอาครับไม่เอาครับเดินมาป่วนเฉยๆครับ ไม่เอาครับ เหมือนจะปั่นครับ แล้วเหมือนเรียกลูกกลับไปแล้วหรือเปล่าครับ ไม่ครับไม่ครับเอาไอ้แดงมาเล่นครับเอาไอ้แดงมาเล่นครับเอาไอ้แดงมาเล่นไปป่วนเครื่องแล้วเจอครับโอ้โห เจอเมคครับเจอเมคครับ เจอเมคครับโอ้โหช่วยไม่ได้แย่แล้วครับ โอ้โหแล้วจะเทรดครับก่อนเฟส2หนักเลยครับงานหนักครับงานหนักครับ เอาแล้ว ต้องเล่นให้ได้ครับออริจิไก่ วิ่งฉีกครับวิ่งฉีกแล้วแขวนครับ แขวนกุลี่แทนครับ เสร็จไปแล้ว3เครื่องครับต้องรอด4ครับ แล้วมาครับโอ้โห มาเจอครับเจอตัวครับเจอครับโอ้โห แย่แล้วครับ ออริไก่ดั้งปั่นแล้วครับ จะมีคนไปช่วยได้ไหมครับ เหนื่อยหน่อยครับเจอ killer ตัวนี้ รอครับแคมป์รอครับรอคนมาช่วยครับ แล้วมาครับมาเจอตัวลีไก่ครับ มาเจอครับมาเจอครับมาเจอครับเอาครับวนอยู่ครับวนอยู่ครับจะล้มครับเรียบร้อย เหนื่อยแล้วครับล้มไม่พักล้มหนึ่งโดนแขวนหนึ่งครับ เราน่าจะช่วยกุลี่ไม่ทันครับเฟส2แน่นอนครับ มีมาช่วยครับพระมหาเทวีเจ้าครับ ต้องเตะไอ้แดงทิ้งครับ แล้วมีคนมาช่วยทันครับเอาแล้วครับช่วยทันครับโอ้โห ยังไงครับ แล้วจะบล็อกครับจะบล็อกครับจะบล็อกครับ ยังมี Borrowed Time ครับจะบล็อกครับเอาแล้ว เอาแล้วครับที่เหลือต้อง แย่แล้วครับ แย่แล้วครับ กูลี่ยังเล่นอยู่ครับแล้วมีคนมาบล็อกให้เอ้า โอ้โห เราแล้วไม่เตะแดงทิ้งโอ้เรียบร้อย โอ้โหช็อตนี้ต้องเตะทิ้งครับ แล้วอุ้มครับโอ้โห ไม่โดนกูลี่ได้ไงครับช็อตนี้ทั้งที่เพื่อนบังอยู่ครับโอ้ ตายแล้วครับกูลี่แล้วเขามาเครื่องนี้ครับ เขามาครับ เขามาครับ ครับ save ครับครับ save ครับตีไม่โดนครับตีไม่โดนครับ เอาแล้วครับ โอ้โหติดหลังครับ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 โอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วไปต่อครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับอุ้มครับ อุ้มครับ อุ้มครับ เหนื่อยแล้วครับล้มไม่พัก เหลืออีกหนึ่งเฟสครับ เรามีปั่นอยู่หนึ่งคนครับ แล้วมาถูกเครื่องด้วยครับโอ้โห แล้วมาถูกเครื่องด้วยครับมาถูกเครื่องด้วยครับมาถูกเครื่องด้วย ไม่โดนครับ เอาแล้วครับ เราเจอท่อครับโอ้โห เจอท่อโอ้โหช็อตนี้จะรอดยังไงครับเนี่ยแล้วช่วย original ลงมาได้ครับ เอาตัวแม่กลับครับเอาแล้ว เจอตัวด้วยครับ ต้องเรียกลูกกลับมาหรือเปล่าครับช็อตนี้ แล้วไม้ไม่มีครับโดดครับมีไลท์ครับมีไลท์ครับฉี่ครับ ฉี่ครับ แล้วเหมือนจะปล่อยครับเหมือนจะปล่อยครับเหมือนจะปล่อยครับ โอ้โหแล้วเจอแพนดอร่าแล้วเจออัพเอา ไม่ทันครับไม่ทันครับเตะไม่ทันครับเตะไม่ทันครับเตะไม่ทันครับโอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับ อยู่ไม่ได้ครับ ต้องเอาตัวลูกออกก่อนครับอยู่ไม่ได้ครับ มาแล้วครับโอ้โห แล้วแพนดอร่าล้มแทนเลยครับไม่ใช่แพนดอร่าพระมหาเทวีเจ้าครับ โอ้โหเหนื่อยแล้วครับไปแล้วครับไอแดง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับจุกยังไงครับจุกยังไงครับโอ้โห เอาแล้ว จะไล่ต่อครับ ยังมี perk ที่ดีหนึ่ง perk ไว้พลิกเกมครับ บอกไว้แค่นี้ครับ แล้วกลับมาครับกลับมาครับกลับมาครับพังไม้ครับ พังไม้ครับ พังไม้ครับ เรียบร้อยครับลุกขึ้นมาครับทูริจินอลนะเตะเลยครับโอ้โห เฟสแรกครับแล้วโอ้โหเห็นครับ เห็น ยังไงดีครับ ต้องฮิวกันให้ได้ครับ เราได้ยินเสียงเจ็บครับโอ้โห ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับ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 ไม่โดนครับเตะได้ไหมครับเตะได้ไหมครับเตะได้ครับ แล้วมีคนช่วยแพนอล่า เกมจะพลิกเอานะครับเนี่ย ถ้าเจอแต้มเยอะครับ แล้วโทเทมก็ยังหาไม่เจอครับ แล้วเจอครับยังเจออยู่ครับ เจออยู่ครับเจออยู่ครับ เจออยู่ครับเจออยู่ครับจะไปยังไงครับจะไปยังไงครับจะไปยังไงครับไม่โดนครับพระมหาเทวีเจ้าไม่โดนครับหาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอเจอยังมาเจออยู่ดียังมาเจออยู่ดียังมาเจออยู่ดีไม่โดนอีกครับเอาละครับเอาละครับพระมหาเทวีเจ้าครับเอาละครับยังไงครับยังไงครับยังติดตัวอยู่ติดตัวอยู่หมุนแล้วเรียบร้อยสักทีครับ สักทีครับไปต่อครับไอแดงไปต่อ ไม่ regroup heal ครับ แล้วมาเจอเมกโทมัสครับอ้าวยังไงครับช็อตนี้ ยังไงครับไม่รอดแล้วโดนบล็อกไปเลยแล้วกัน เอาแล้วลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาครับได้ใช้แล้วครับ ยังไงก็ต้อง regroup ครับ แล้วเจอครับเจอครับยังเจอพระมหาเทวีเจ้าอยู่ครับเจอครับเจอครับเจอครับโอ้โห เอาแล้ว ได้อุ้มเสียทีครับ แล้วเพื่อนฮิวกันให้เรียบร้อยครับ ลุกขึ้นมาครับ หันไปโอ้โห เห็นสองครับ ใช้เยอะเหลือเกินครับวันนี้ perk นี้ครับหลายทีมเอามาใช้ครับบาร์บีคิวครับ หลายทีมเอามาใช้ครับแล้วมีไลท์ครับฉีกออกมาได้ครับ ฉีกออกมาได้ครับ ไม่เอาครับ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  เอาครับ ยังเอาอยู่ครับยังเอาอยู่ครับ แล้วช่วยเรียบร้อยครับจังหวะนี้ เอาแล้ว แล้วน่าจะเจอแพนดอร่าครับ จะบล็อกไอ้หนึ่งทีครับ เราไม่ได้ตามแพนดอร่าแล้วเหรอครับ เอาเข้าตู้ครับเข้าตู้ครับ เข้าตู้ครับกลัวแทงหลังครับ ไม่เอาครับกลับมาครับโอ้โห กลับมาเจอเมคแทนโอ้โหแย่แล้วครับ แล้วทูริจินอลลุกขึ้นมาอีกแล้วครับ ลุกไม่อั้นจริงๆครับคนคนนี้ ลุกไม่พักเลยครับ แต้มเซอร์ก็เยอะแต้ม killer ก็เยอะครับงานนี้ แต่เซอร์ลงไม่พักปั่นได้แค่4เครื่องครับ ไม่ได้ครับยังไงก็ต้องฮิวครับ เจ็บทีหนึ่งยังไงก็ตายครับ ไอแดงมันมองไม่เห็นไฟแล้วมันวิ่งเร็วครับ เนี่ยครับ มันมองไม่เห็นไฟแล้วมันวิ่งเร็วครับ เรียบร้อยครับ หาครับน่าจะหาแพนดอร่าครับหาพระมหาเทวีเจ้าครับ โอ้ย งงอะชื่อ แล้วน่าจะแคมป์รอครับ ไม่ได้ปั่นครับ ลุกขึ้นมาอีกแล้วกวักมือครับเอาดิครับแล้วไม่เตะทิ้งด้วยครับของจริงครับ คนจริงคือไม่เตะทิ้งครับ โทเทมไฟไม่ทำลายก็ลุกไม่เลิกอย่างเงี้ยครับ น่าจะเอาตายครับต้องไป regroup heal ครับจังหวะนี้ เอามาอีกแล้วครับ แล้วเจออีกแล้วครับ <coughs> เจอลิไก่อีกแล้วครับแล้วกลับมาครับไปช่วยไม่ทันครับโอ้พระมหาเทวีเจ้าครับเจอตัวเป็นๆเลย เอาแล้ว แล้วข้ามเข้ามาดักครับข้ามเข้ามาดักครับข้ามเข้ามาดักครับ น่าจะไม่ลงไปช่วยแล้วครับ ตายครับ เราน่าจะตามครับน่าจะตามต่อ ลุกอีกแล้วแล้วก็เตะเข้าไปหนึ่งทีครับช็อตนี้ ลุกไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆ ไปต่อครับ ไปต่อครับไอ้แดง นี่ครับมันวิ่งเร็วแล้วมันหา จะบอกว่าไงอ่ะมันไม่มีแสงไฟครับ แล้วเหมือนจะเจอหรือเปล่าครับเหมือนจะเจอไหมครับ เหมือนจะเจอไหมครับ เธอไปไหนครับ โอ้มาแอบอยู่บนรถครับแล้วหาไม่เจอแล้วครับ น่าจะมาเจอพระมหาเทวีหรือเปล่า เอาแล้วมาเจอจริงๆครับ เจอโอลิไก่ครับ โอลิไก่ครับต้นไม้ครับต้นไม้ครับต้นไม้ครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เอา คึกเลยครับได้มาแล้วคึกเลย หาครับหาอยู่ครับ ไม่มีฮิวครับ เห็นรอยเลือดแล้วครับเห็นรอยเลือดแล้วครับ เห็นรอยเลือดแล้วแล้วข้ามช้าๆข้ามช้าๆเรียบร้อยครับ เอ้าแล้วลุกขึ้นมาอีกแล้วครับโอลิไก่ แต้มเยอะมากครับอย่างนี้ แล้วน่าจะแขวนแล้วครับ เหนื่อยเหลือเกินครับเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกครับ เพราะรู้ว่าหลุมอยู่ไหนครับ โอ้โห เราเห็นเลยครับเป็นตัวเลย ยืนรอที่ท่อ ปิดท่อซะเลยแล้วกันครับน็อตนี้ ไปครับโอ้โหไอแดงอยู่ประตูหนึ่ง แม่อยู่ประตูหนึ่งเปิดยังไงครับอย่างนี้ เปิดยังไงครับ ต้องกุญแจหนึ่งกระเป๋าฮิวหนึ่งครับโอ้โหยังได้กระเป๋าฮิวครับช่วยชีวิตได้หน่อยครับ มันเป็น killer ตัวที่เก่งมากๆครับตัวนี้ทุกคน เขาน่าจะเดินมาเช็คหรือเปล่าครับ basement มาแล้วครับจริงๆด้วยครับเพราะฮิวเสร็จครับไม่มีเพื่อนช่วยครับ ไม่มีเพื่อนช่วยแล้วฮิวเสร็จจะอยู่ไหนนอกจากเปิดกล่องแล้วเจอเลยครับ เจอเลยครับเป็นไงครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วไม่มีเพื่อนช่วยแล้วจะหายเจ็บได้ยังไงครับไม่มีเพื่อนฮิวให้งั้นเราจะลงไปเปิดกล่องครับ basement เป็นที่แรกที่มีกล่องอยู่แล้วครับ เจอจนได้ครับฮัลโหลโบ เราไล่ครับโอลิไก่ครับ เราเหมือนจะฉีกออกไปทางซ้ายครับ ฉีกยาวๆครับมาครับไอแดงมาครับ ไอแดงมาครับ ไปวัดกันที่ผลคะแนนครับ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาครับโอ้โห killer ทีมนี้แขวนได้เยอะเหลือเกินครับ หันหน้าก็กำแพงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหดูครับแต้มตายนะครับเนี่ยแต่แต้ม killer จะเยอะมากครับ แขวนเยอะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นครับทีมนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผลจะเป็นยังไงครับ